สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็โอ้ยนะ ต้องให้แม่น้องพะพิงนะคะ ลางานเนาะ วันนี้พอดีแบบสำคัญมากๆ นะ ต้องได้ไปนะคะ ต้องได้ไปเนาะ ก็เลยถามแม่เขาว่าลางานได้ไหมวันนี้เนาะ วันนี้ก็ให้นะคะตาแถนน่ะ ไปเอาต้นยางคนเดียวนะ วันนี้ไปรับต้นยางอยู่ที่บ้านเปียดนะคะเนาะ พอดีโทรจองเขาไว้แล้วนะคะ ก็ไปรับยางที่นู่นนะ พอดีก็สั่งจองกับน้องเหมียวด้วย แต่มันไม่พอนะคะ ช่วงนี้คือช่วงคนกำลังปลูกยางเยอะนะ ก็เลยยางไม่พอกัน ก็เลยต้องวิ่งไปหาด้วยนะทุกคน วันนี้ก็นัดกันนะ นัดกันว่าจะไปนะคะ ธุระที่ดงหลวงนะคะ วันนี้ แต่มายังไม่เจอใครเลยตอนนี้นะทุกคน <laughs> แอดน่าจะมาเช้ากว่าเพื่อนหรือยังไง แต่ก็โทรเช็คแล้วนะ เพื่อนก็บอกว่า รออยู่ตรงนั้นแหละ ไปแน่นอน ไปแน่นอน ว่าซั่นนะ ตอนนี้ก็เมียนาแตนะคะ ก็มาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ไปค้างอยู่ตรงไหนตอนนี้นะคะ ก็เห็นเพื่อนมานะ ที่สีกอก็มากันแล้วนะคะ สองสามคนก็เลย อ้าว มาแล้วทุกคน <laughs> นึกว่าแต่งตัวเก้ออยู่คนเดียวแล้ว อ้าว มาแล้ว นี่แม่ชีนะคะ วันนี้โอเจยก็มาแล้วนะทุกคน นี่ เราดู อันละค่อยละมานะ ขึ้นมานี่นะสองรอบบ่ได้ ขึ้นมารอบแรกไม่เห็นเพิ่น ฮะ ไอ้ตาเขาก็แนมอยู่ <laughs> เห็นไม่ได้เพิ่มมา เขาก็ยังไม่ได้ขึ้นมา ค่อยมาแล้วรอบนึงแล้วไม่เห็นเพิ่น
มันยังมีได้เพิ่มมา
มารอบแรกแล้วไม่เห็นเพิ่นแล้วก็ลบเมื่ออีก
โอ้ย ยังไปเพิ่มหมอเห็นนะ
ไปด้วยกัน
มาบ่เอว่ามา
นี่นะ เราก็ได้แล้วเพื่อนมาแล้วทุกคน นี่นึกว่าแต่งตัวเก้อซะแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองนะมัน
เอายาล่ามาผัดได้ซื้อยูเรียมาผสมกัน ขี้ข้านผสม
มีได้จักกระสอบอยู่ปีนี้
เนี่ยจะพ่นขาย
เศรษฐกิจนี้เอ้ย
ไปเจ้าไปซื้อร้านค้าที่ตลาดละปีนึงนี่
โอ้ยม แสดงว่า แสดงว่าเขาอัน มันอันนั้น เขาก็เลยขายเจ้า 10 บาท
มัน
โอ้ ความใหม่ของเจ้าละ 10 บาทหลายบ่
เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย โอ้ สวยมาก
แต่อยู่ที่สกลคือดอกใหญ่กว่านี้
มันงาม
มันคนละอย่าง มันคนละพันธุ์ ดอกใหญ่ๆ
โอ้ ดอกใหญ่ก็นี่ก็ได้บ่ แต่ดอกเหมือนกัน เขาเอิ้นดอกผลประฝน ต้นอะไร เออ เดี๋ยวดอกสีม่วงเต็มแล้วเนาะ เต็มต้นเลย ถ้าต้นเล็กมันก็เล็กนะคะทุกคน แต่ดอกมันก็จะเต็มต้น นี่นะคะ รอเพื่อนๆ นะ โอ้ย เรามาเช้ากว่าเพื่อน เนี่ยเหมือนชักดอกซากุระเลยทุกคน แต่มันไม่ใช่นะ โอ้ ต้นคูณใบหายไปไหนหมด แสดงว่านี่เป็นดักแด้หรือเปล่า โอ้มีผีเสื้อบินอยู่นะทุกคน นี่แสดงว่า เป็นดักแด้นะ แต่ใบมันหล่นมาแล้วเนาะเพราะว่า ดักแด้มันกินต้นคูณเนาะจำได้แล้วที่บ้านพอลลี่อ่ะ มันจะกินแบบเยอะมาก แต่นี่ไม่เห็นตัวดักแด้แล้วเขาเก็บดักแด้หมดแล้วบ่ มันมีเห็นฮอตเบอร์จังแต่เขาเก็บหมดแล้วหรอมะ เห็นหมอโตลงอันนั้นอยู่ได้ว่าเราเก็บดักแด้ นี่ดอกอะไรสวยจังเลย นี่น่าจะปลูกเนาะ นี่ทุกคน ช่วยมาก ตอนนี้เดี๋ยว ช่วงระหว่างรอเพื่อนนะทุกคนก็พา FC มาชมมะม่วงนะทุกคน มะม่วงเพื่อนบ้าน โอ้อันนี้มะม่วงแอปเปิลดูลิ้นจี่อ่ะนี่มันน่าปลูกแล้วทุกคน เนี่ย ต้นเล็กๆเขาเนี่ยเป็นแล้ว นี่เป็นลูกแล้ว นี่ได้กินไวมากเพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าลิ้นจี่ที่เขาตอนเนาะ มันก็จะเป็นเร็วมาก นี่คือมะม่วงแอปเปิล เห็นของเขาแล้วลูกใหญ่มาก ของเราลูกเล็กนะสงสัยไม่ได้กินปุ๋ยหรือเปล่า มะม่วงอะไรเนี่ย สีสวยมากเลยนะทุกคน เฮ้ยสีม่วงเลย สมชื่อเป็นมะม่วงนะเนี่ย แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะเพราะว่าที่เรา ปลูกอยู่ในสวนน่ะ ของ พี่สาวของพ่อเถนน่ะจะเป็นมะม่วงเขียวใหญ่นะแต่นี่เขาเรียกอะไรมะม่วง ม่วงใหญ่บ่ <laughs> พูดให้ขำเฉยๆนะทุกคนเนี่ยมันลูกงามมากเลยนะ สีม่วงเลยอ่ะ นี่ดู
ตายคือหน่วยใหญ่เนี่ยนะ
นะโอ้โห เนี่ยสีแบบ น่าทานมาก สีม่วงเลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะลูกเก๋แล้วนะเพราะว่า สีม่วงก็ ม่วงเข้มเลยอ่ะน่าจะเก๋แล้วลูกนี้ น่าจะใกล้สุกแล้วนะทุกคนเพราะว่าก็จะมีม่วงจางๆแล้วก็ม่วงเข้มอ่ะ โอ้ จะพาเอฟซีมาดูต้นผักหวานพระครูนะคะ อยู่ที่ในวัดนะ นี่มาดูนะทุกคน อุ้ย อันนี้คือสามารถไปเพาะได้เลยนะทุกคนดู อุ้ย เนี่ย สุกแล้ว สุกแล้วอ่ะ เนี่ย ย้อนแสงไป เนี่ย มันจะสุกแล้วนะ สุกแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปเพาะได้เลยทุกคน นี่แหละที่เขาเพาะขายกันอ่ะ เขาจะเอาเมล็ดตรงเนี้ยนะ ไปเพาะขายอ่ะ โอ้โห นี่ อันนี้ก็มันยังไม่สุกนะ นี่ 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 ลูกสุกมันจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย สุกแล้วทุกคน แต่ก็ให้มันเหลืองอ่อยเลยนะ นู่น ดู อันนี้คือหมากของผักหวานนะ ที่เขาไปเพาะนะคะทุกคน ก็เป็นบางต้นนะ ผักหวานก็จะไม่เหมือนกันแต่ละต้นนะ เนี่ย อย่างต้นเนี้ย คือเขาจะไม่เป็นลูกนะ จะไม่เป็นลูกนะ จะเป็นแค่ยอดนะ ให้เก็บนะทุกคน เนี่ย ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ มันก็จะมีแบบเป็นดอก กินดอก กินดอก แล้วก็มีลูกให้ได้ เขาเรียกว่าอะไร เพาะพันธุ์ได้ นี่ อันนี้สุกแล้ว เนี่ยทุกคน สุกแล้วนะ นี่ต้นเล็กๆ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ โอ้ย น่าจะโดนตัดนะเนี่ย นี่ แต่ถ้าเราตัดเนี่ยมันยิ่งแตกพุ่มนะทุกคนเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆ เราตัดตรงนี้ เอากรรไกรตัดกิ่งแกร็บนะ ตรงนี้แล้วก็มันก็จะแตกยอดขึ้นมาเยอะเลยนะ ดู โอ้ย ลูกเม่านะ ลูกเม่าพระอาจารย์ ดูดิ นี่ ลูกเม่าก็กำลังเป็นดกเลย เนี่ย ลูกมะเม่านะทุกคน ที่เขาไปทำไวน์ทำอะไรกันอะ นี่ อันนี้มันยังเล็กๆ อยู่เลยนะ เนี่ย มันยังเล็กอยู่ ยังไม่โต โอเค ก็ช่วงระหว่างรอเพื่อนก็พาชมนะคะ โอ้ สวนหลังวัดแล้วก็ข้างบ้านเพื่อนบ้านด้วย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ